การซื้อความรู้กับประสบการณ์มันหมายถึงอะไร
การซื้อความรู้กับประสบการณ์เหรอ มันคือทางลัดที่จะทำให้เราแบบสำเร็จเร็วขึ้น
ซื้อแบบยังไงซื้อ
ไปโรงเรียนคอร์สไง แต่ต้องเลือกครูด้วยนะ ต้องดูด้วย
แล้วซื้อประสบการณ์อะ
ซื้อประสบการณ์ก็คือจ้างที่ปรึกษาไง เจ้าสัวมีที่ปรึกษาไหม คิดว่าเขาเก่งไหม
เก่งมาก
แล้วทำไมเขามีที่ปรึกษา
เหมือนลดเวลา
ลดเวลา คนหนึ่งคนไม่สามารถทำทุกอย่างได้ เชี่ยวชาญเรื่องนี้เหรอไปทำสิ เชี่ยวชาญเรื่องนี้ดิมาบอกฉันดิเดี๋ยวฉันตัดสินใจว่ายังไง นี่คือการที่ซื้อประสบการณ์ ซื้อเวลา ถามว่าเราเรียนรู้เองได้ไหม เรียนรู้เองได้ถึงจุดหนึ่ง สิ่งที่พี่รู้วันนี้ผู้อาจจะใช้เวลา สาม ปีในการเรียนรู้เองก็ได้ แต่ถ้าสมมติครูบอกว่าพี่เป็นที่ปรึกษาให้หน่อย ครูรู้ตั้งแต่ชั่วโมงนี้เลย ถามทุกวันนี้พี่ทำธุรกิจมีที่ปรึกษาไหม ก็มี เวลาเกิดปัญหาเราต้องโทรถามคนที่เขารู้ อยากทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเร็ว ต้องมีที่ปรึกษา สองคุณต้องมีประสบการณ์ในการที่เขาทำอะอย่างคอร์สแบงค์เซนเซอร์อย่างเงี้ย กู้เงินไปแบงค์ที่ก็กู้ได้ เพราะเวลาไปกู้เราจะเอาเอกสารไปยื่นแบงค์ถูกไหม แล้วก็ได้ไม่ได้มันอยู่ที่เขา แต่คอร์สแบงค์เซนเซอร์สอนให้คุณเห็นตัวเองอะไปกู้เงินมีวัตถุประสงค์ชัดเจนหรือยัง จะไปกู้เงินกับแบงค์เนี่ยรู้ยังว่าจะต้องคุยกับแบงค์ยังไง เห็นถึงความสามารถในการจ่ายหนี้ตัวเองยัง ถ้าวันหนึ่งที่เราต้องรับงานแบบมีคนตูมมาให้ ยี่สิบ ล้านอย่างเงี้ยเราจะได้รู้ว่า อ๋อ เดี๋ยวเราไปขอกู้แบงค์แล้วขอแบบนี้ เอา พี โอ ปิดความเสี่ยงในการจ่ายหนี้แบบนี้